เขาจะไปซื้อลำให้น้องก่อนรู้ไหมลูก ซื้อลำให้ห่านนะครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อห่านซื้อห่านไปซื้อลำ ขนมอยู่บ้านนะรู้ไหมลูก กับแพนด้าอยู่บ้าน เข้าบ้านนะลูกนะ เราไปซื้อลำให้ห่านก่อนแป๊บนึง เราก็จะเอาผ้า ขาวม้าลองสักหน่อยนึง เนื่องจากว่า เดี๋ยวเบาะมันจะพังนะครับมันจะพัง ไปกันเลย เดี๋ยวจะพาให้ดูบรรยากาศรอบๆ ไปแล้วพ่อไปแล้วลูก พ่อบ้าน พาไปดูบรรยากาศรอบๆ ของทุ่งนา ยามเช้ายามเช้า เวลาเรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บรรทุกรถไสนะผมเวลาเลี้ยวอย่าเลี้ยว แบบเหมือนปกตินะผมต้องเลี้ยวแบบ เอาพื้นที่กว้างๆหน่อยอย่าหักมากนะผมเดี๋ยว รถ เขาเรียกว่ารถไสมันจะไปโดน ขอบ มอไซค์เรานะครับผมประมาณนี้ เราจะให้ดูบรรยากาศไปรอบๆเลย ถือไปก็เสียวไปเนี่ยเพราะว่าเราขับมือเดียวประมาณนี้ต้องขับช้าๆเอา นะครับผม แต่ว่าตอนขากลับมายังไม่แน่ใจนะครับผมว่าจะถือกล้องได้ไหมอาจจะต้องเก็บกล้องนะผมเดี๋ยวงานเข้า แต่ว่า กล้องผมนี่ เป็นกล้อง310องศาผมเป็นกล้องเซ็นเซอร์1นิ้วอันนี้ก็คือ มันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีการรับประกันอยู่นะครับผมซื้อประกันไว้เพิ่มอีก2ปีก็เป็น3ปีประกันเรื่อง เลนกล้องนะผมแต่ว่าผมก็ คือไม่อยากครับผมคือไม่อยากให้ เกิดอุบัติเหตุถึงจะซื้อแต่ก็ไม่อยากเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าเวลาส่งเคลมมัน6เดือนเลยทีเดียวเพราะว่าพรุ่งนี้ผมก็จะไปแห่เทียน ที่อุบลแล้วนะผมไปทำคอนเทนต์ยังไงฝากติดตามด้วยนะผมในช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนี่ก็จะเป็นทุ่งนารอบๆทุ่งนาเลยนะครับผม ทุ่งนาสวยงามมากเลยเห็นไหม ไปรอบๆเราก็จะค่อยๆขับไป ทุ่งนารอบๆอยู่ต่างจังหวัดมันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับผมมันก็ หายใจได้เต็มปอดดี เนาะ เราก็จะไปอย่างช้าๆ ว่ามีรถมาด้วยมีรถมาด้วย นะครับเป็นค้าไม้ เป็นรถญาติธรรมนี่นา นะครับ นี่ก็ทุ่งนาสวยงามสง่ามากเลย เขียวขจีมากเลยดูสิ โอ้ย ดูยูคา อยู่ต่างจังหวัดดีอย่างหนึ่งหายใจได้เต็มปอดนะผมช่วงนี้ก็อากาศพายุเข้านะครับผมประมาณนี้พอดีวันที่8จะขึ้นกรุงเทพนะครับผมพอดีก็เลยต้องไปซื้อรำไว้ให้หาดนะครับผมไว้ให้พี่สาวนะครับผม นาเขียวขจีเลยดูสิสวยๆงามๆบรรยากาศยามค่ำคืนปกติเวลาผมไปซื้อรำเนี่ยผมจะใช้ รถเก๋งรถใหญ่ไปซื้อเนาะประมาณนี้แต่เนื่องด้วยว่ารถใหญ่อยู่กรุงเทพพอดีผมนั่งเครื่องมาเนาะเดี๋ยวต้องนั่งเครื่องกลับ ไปทำธุระนะครับผมก็เลย ได้มอเตอร์ไซค์กับรถเข็นน่าจะมาไหวอยู่มั้ง2กระสอบเอาลำขนมาประมาณเอาลำขนมาเอารถใสขนลำทำนองนี้แหละ วันนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษานะผมก็ได้มีโอกาสได้ถือศีลทานมังสวิรัติทานเจกันวันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะก็ อนุโมทนากับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ดูทุ่งนาเขียวขจี เป็นครั้งแรกนะที่แบบว่าเอารถมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เห็นไหมครับผมพอทางโค้งเราก็ดูซ้ายดูขวาหน่อยแล้วเวลาเลี้ยวเราก็ค่อยๆเลี้ยว อย่าไปหักสุด หักสุดไม่ได้เดี๋ยว รถมอเตอร์ไซค์เราจะ ขูดกับรถใสนะครับ เพื่อนต้อนรับเพื่อนต้อนรับ บ้านเขาสร้างเสร็จเร็วๆเนาะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วขึ้นโครงขึ้นอะไร นี่เขาใช้วิธีหว่านเอา หว่านแล้วก็ใช้เครื่องตัดหญ้าตัด เหมือนกับคล้ายๆกับดำนั่นแหละ นี่ก็เขามาดำกัน นี่ก็เป็นอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กรีดยางยางพารา ไม่ได้เอาอะไรทับกระสอบเดี๋ยวกลัวกระสอบปลิว โอ้เขียวขจีมากเลยเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสจะเอาโดรนมาบินเล่น โดรนบินเล่นถ่ายดูรวงข้าวตอนรวงข้าวกำลังออกเม็ดออกรวง ประมาณนี้ สวยงาม ไปซื้อรำที่โรงสีข้าวแล้วผมโรงสีใหญ่เลย เราจะไปซื้อโรง สีใหญ่เลย เขียวขจีเขียวขจี นี่ก็อุทุมพรพิสัยนะผมจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองเดี๋ยวเราจะไป ตรงแยกที่จะไปตลาดอุทุมพรพิสัยมันจะมี โรงสีข้าวอยู่ นะครับผมเป็นโรงใหญ่เลย ประมาณนี้ เราไม่เก็บหรอก โอกาสที่จะถ่ายก็ไม่ค่อยมีเนาะ ไปโรงสีกันเลยพาไปดูโรงสีกัน โรงสีมั่ง นี่เป็นโรงสี จริงๆเราเลี้ยวตรงนี้เมื่อกี้นี่ก็ได้ตรงรถใหญ่เมื่อกี้ แต่เขาขวางทางเราอยู่เราก็เลย มาตรงนี้เลยแล้วกัน รักกันรักกันรักกัน ไปเลย ค่อยๆเลี้ยว แม้ถึง โรงสีจะถึงแล้วนะครับผม เมื่อกี้ที่ว่ารถกระบะออกมานั่นแหละเป็นทางเข้าโรงสี นะครับผมเข้าตรงนั้นก็ได้ แต่พอเขาขวางปั๊บเราก็จะเข้าตรงนี้เนี่ยโรงสีเนี่ยเป็นโรงสีแล้วนะครับผม นี่โรงสี ใช่เลย เดี๋ยวเราจะเข้าตรงนี้กันโรงสี สินทวี โอเค นี่ ก็ได้ลำมาแล้วนะครับผมนี่ลำ ก็คือเวลาเราจะเอาลำใส่หรือว่าบรรทุกข้าวบรรทุกอะไรก็ช่างพยายามเอาข้าวไว้ฝั่งนี้อย่าให้ข้าวอยู่ฝั่งนี้ครับผมคือให้อยู่ฝั่งที่หนักที่สุดไม่งั้นมันจะกระดกนะผมแล้วก็เอาผ้านี้รองให้มันดีๆ นะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปกันดูธรรมชาติกันเนาะ ทำนองนี้ เมื่อกี้ก็ <laughs> พี่เขาก็ พอเราเอาลำเสร็จแล้วพี่เขาก็บอกให้เอาเราก็ครั้งแรกเหมือนกันแหละนะครับผมไม่ค่อยจะบรรทุกอะไร คือพี่เขาก็แนะนำว่าเวลาบรรทุกข้าวบรรทุกอะไรก็ช่างให้เอาของหนักๆไว้ตรงท้ายๆอย่าเอาไว้ตรง ปลายๆของรถไถเดี๋ยวมันจะกระดกนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปกันเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือประมาณว่า <laughs> เมื่อกี้ขับมาก็แบบว่า คุณแม่คุณยายนะก็บอกว่า นั่งทับแบบ ให้นั่งทับแบบกับผ้าขาวบางไม่ใช่ผ้าขาวบางผู้ผิดผ้าขาวม้าคือผ้าขาวม้าเวลาเราจะไปไหนบรรทุกใช่ไหมแล้วก็เอาลอง เอาผ้าขาวบางนะรองกับ รถไถของเรานะผมเพื่อป้องกันไม่ให้เบาะเราแล้วก็ไม่ให้มันหนีบดากหนีบตูดของเรานั่นแหละพูดง่ายๆภาษาง่ายๆก็คือป้องกันเบาะแล้วก็ไม่หนีบตูดหนีบดากนั่นแหละภาษา ผู้เฒ่าผู้แก่นะ นั่นแหละแล้วทีนี้ คุณยายก็ยิ้มแล้วคุณยายก็บอกว่าประมาณว่าคุณยายก็บอกประมาณว่า ระวังนะโนมระวังนะโนมป่ะ ระวังมันหนีบกระโปรงเด้อหนีบกระโปรงเด้อว่าอย่างงี้ <laughs> ให้ระวังรถไถหนีบกระโปรงประมาณนี้ <laughs> ก็แบบทักทายแบบชาวบ้านน่ะเนาะก็แบบขำๆกันน่ะนะ ประมาณนี้ คุณยายใจดี ไม่ได้หนักอย่างที่คิดนะก็แบบพอรถใส่นี่ก็ขับแบบสบายๆชิลๆแต่ว่าเนื่องด้วยว่าอย่างที่บอกไปว่ามันมีกล้องเราก็ต้องระวังนิดนึงประมาณนี้ ทุ่งนาก็เขียวขจีเชียว นี่บ้านคุณแม่ ที่แบบเหมือนกับนับถือกันอะไรอย่างนี้ เป็นคุณแม่ญาติธรรมนะครับโอ้ดูนาก็สินาก็สวยสวย สวยมากเลยนา ขับก็ต้องดูทางด้วยนะครับลงไปนั้นแล้วจมเลยนะครับผมเพราะว่าดูสิน้ำเยอะมากนะผม นาดีวันนี้ข้าวดี ข้าวดีมากนี่ดูฝั่งนี้สิข้าวแบบเขียวขจีแบบสวยงามงามสุดๆประมาณนี้ นะครับผม ถือกล้องไปด้วยก็ต้องระวังกิ่งไม้ด้วยนะครับผมจะมันฟาดป๊ะ ครับผมพรุ่งนี้ก็จะไปงานแห่เทียนที่อุบลฝากติดตามในช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีด้วยนะครับทาง YouTube นะครับประมาณนี้ ก็จะไปทำในเรื่องของการแบบว่า ของการเดินทางเหมือนกับว่าเราจะไปบอกกล่าวว่า เดินทางเนี่ยจากอุทุมพรพิสัยเนี่ยไป อุบลน่ะกี่บาทด้วยรถไฟแล้วก็ต้องต่อรถอะไรที่จะไปทุ่งศรีเมืองนะครับผมก็ลงทุนเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะผมไปเช่าโรงแรมนอนเลยคืนนึงเพื่อที่จะทำคอนเทนต์ในส่วนของตรงนี้ แล้วแต่ หลายท่านก็ถามเข้ามาอุ้ยน่าจะมีรายได้เยอะเนาะกล้าลงทุนแบบขึ้นเครื่องทำคอนเทนต์บ้างหรือว่า นอนโรงแรมทำคอนเทนต์บ้างจริงๆอ่ะก็ยังไม่ได้ในส่วนของตรงนี้หรอกเพียงแต่ว่า เราทำด้วยที่สิ่งที่เรารักนะผมรักในสิ่งที่เราทำทำแล้วเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำก็เหมือนกับว่ายิ่งให้ก็ยิ่งได้อะยิ่งเราแบ่งปันความรู้เราก็จะได้สิ่งที่มันก็สะท้อนกลับมาหาเราเนาะประมาณนี้เราก็มีความสุขดีกับสิ่งที่เราทำ ทำนองนั้นแหละ บรรยากาศ ตอนนี้เดี๋ยวก็จะถึงบ้านแล้วแหละ นะครับผม ขายน้ำขายอะไร <laughs> เมื่อกี้เอากล้องแบบ ขับเข้าไปในโรงสีใช่ไหมเฒ่าแก่เขาก็ถามว่าอันนี้คืออะไรก็เลยบอกว่ากล้องอ๋อ คือส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยเห็นกล้องสไตล์แบบ310องศาที่มันเป็นแบบ เหมือนเป็นแท่งๆไงประมาณนี้นะครับผม จะเห็นแต่เป็นสี่เหลี่ยมมากกว่า ขับมือเดียว แล้ว มันต่างจังหวัดมันก็ไม่ค่อยอะไรมากมายไงรถก็ไม่ค่อยมาเท่าไหร่อากาศก็ชิลๆประมาณนี้ ฝนยังไม่ตก วันนั้น พอจะไปซื้อรำเสร็จแล้วพี่เขาก็บอกว่า ระวังฝนตกด้วยนะว่ะซื้อรำ ถ้าเป็นรถใหญ่มันก็ดีอย่างหนึ่งรถไสมันก็ โอ้พี่เขาก็บอกว่าเขาซื้อรำไปกลับไปเหมือนกัน กลับไปที่บ้านโอ้ยฝนตกกลางทาง บอกว่าบิดหูหลูบเลยว่าอย่างนี้บิดไม่ยั้งเลยว่าอย่างนี้เพราะรำมันเปียกน้ำมันก็จะกินไม่ได้ไง นาเขียวจริงๆเลย เขียวชอุ่ม เขียวมากนะ ฝั่งนี้เป็นข้าวอะไรเขาเรียกข้าวไรเบอรี่ นี่ ถึงแล้วถึงบ้านเราแล้วเป็นป่านะผม บ้านผมมันจะเป็นแบบแนวแบบสวนผสมไม้ป่านะผมคือเมื่อก่อนก็ปลูกผลไม้ตั้งเยอะนั่นแหละพอปลูกผลไม้อย่างเดียวเนี่ย ที่สวนมันแปลกอ่ะคือแมลงมันกินแต่ยอดพอยอดมะม่วงออกมามันก็กินยอดมะม่วงออกมามันก็กินทำนองนี้ มันก็แบบ นะก็เลยแบบปลูกอะไรก็ไม่ได้ก็เลยแบบ คือรอบๆบ้านก็จะปลูกพวกผักผลไม้แล้วก็จะแนวทุเรียนรอบๆบ้านนะผมส่วนตรงนี้ใช่ไหมครับผมก็จะเป็นแนวไม้ป่ามากซะมากกว่าเพราะว่าไม้ป่ามันก็จะค่อนข้างทนทานนะครับผมก็ประมาณนี้ นะครับ นี่เป็นสวนทั้งหมด 17 ไร่นะครับผม 17-18 ไร่ ถึงแล้วถึงบ้านเราแล้วถึงบ้านเราแล้ว ถึงบ้านเราแล้วดูรถซ้ายขวา ค่อยๆเลี้ยว มาแล้วลูกรักลูกรัก ลูกรักมารอรับแล้ว หุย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  อ่ะจอดตรงนี้ก่อน โอเค ถึงแล้วนะครับขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ